New Social กับบัญชาชุมชัยเวชใน AIS Play News นะครับท่านผู้ชมครับพฤษภาคมกันแล้วเราเดินทางกันมาเกือบครึ่งปีของปีเสือเศรษฐกิจปีนี้นั้นถือว่าเป็นปีที่เราต้องทำใจกันแล้วนะครับแม้จะยังไม่ถึงครึ่งทางดีเกือบๆแล้วล่ะแต่แน่นอนครับจะเป็นปีที่มีการถดถอยของเศรษฐกิจและโตช้าต่ำสุดในรอบ10 ปีผ่านมาเพราะกองทุนการเงินระหว่างประเทศนั้นปรับตัวเลขล่าสุดสำหรับการเติบโตเศรษฐกิจโลกจาก 4% กว่าเหลือแค่ 3.8% สิ่งที่น่าสนใจคือไอ้ตัวเลข 3.8% เนี่ยมันเป็นการขยายตัวที่ชะลอตัวช้าด้วยแถมโตต่ำสุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาของเศรษฐกิจโลกเพราะโลกเคยขยายตัวกัน 5% ทุกปีใน 10 ปีที่แล้วก่อนที่จะเจอโรคโควิด-19 ตั้งต้นกันปี 2020 ที่เริ่มระบาดกันอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจโลกแย่แล้วนะฮะทำให้ผมนึกถึงเดือนพฤษภาคมว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรอยู่ประมาณ 5-6 เหตุการณ์ที่จะกระทบกับเศรษฐกิจไทยและทั่วโลกอย่างชนิดที่ ความรุนแรงความตื่นเต้นความเร้าใจอาจจะมีมากกว่าเมษายนที่ผ่านไปซะด้วยซ้ำไปครับ 1 พฤษภาคมบ้านเราขึ้นแล้วนะฮะลอยตัวราคาน้ำมันดีเซลแบบกึ่งอิสระทำไมใช้คำนี้ คำว่ากึ่งอิสระหมายความว่าก็ยังมีมือของรัฐบาลเข้ามาช่วยอยู่นั่นเองครับแม้ว่าการลอยตัวกึ่งดีเซลอิสระจะเกิดขึ้นครั้งแรกในรอบ 3 ปีคือน้ำมันดีเซลตอนนี้มันขึ้นมาเกิน 30 บาทต่อลิตรไปแล้วแต่ยังไม่สุดครับยังจะต้องไปต่อจนกระทั่งถึง 35 บาทต่อลิตรซึ่งก็มีความช่วยเหลือกับรัฐอยู่ถ้าแบบไม่ช่วยกันเลยเนี่ยต้อง 40 บาทต่อลิตรสำหรับดีเซล E85 ได้ขึ้นแน่อีก 3 บาท นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ 1 พฤษภาคมที่ผ่านไปก็ยังเป็นการขึ้นค่าก๊าซหุงต้มรอบที่ 2 15 บาทต่อถัง 15 กิโลยังไม่จบสำหรับก๊าซหุงต้มยังมีขึ้นต่อรอบที่ 3 ในเดือนหน้า แล้วก็ 1 พฤษภาคมจนกระทั่งนับไปอีก 4 เดือนค่าไฟ FT เราขึ้นอีก 4 บาทต่อหน่วยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนพวกนี้เพิ่มขึ้นพร้อมกันและตามต่อด้วยค่าขนส่งซึ่งประกาศชัดเจนแล้วว่าทันทีที่น้ำมันดีเซลเกิน 30 บาทต่อลิตรขึ้นค่าขนส่ง 20% แน่เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงสารพัดข้าวของเครื่องใช้สินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่าบริการต่างๆขึ้นแน่นอนครับต่อมา 3-4 พฤษภาคมนี้ ซึ่งเป็นเวลาในอเมริกาจะตรงกับบ้านเราก็คือวันที่ 4-5 พฤษภาคมจะเป็นวันตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมครับและถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงและดูค่อนข้างจะชัดแล้วนะฮะว่าจะขึ้นถึง 0.5% จะเป็นการขึ้นที่เร็วและแรงที่สุดครั้งหนึ่งในรอบกว่า 3-4 ปีของอเมริกา ซึ่งข่าวนี้เองก็ทำให้หุ้นทั่วโลกตกหนักในเดือนเมษายนชนิดที่แบบช้ำเลือดช้ำหนองไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นจริง 0.5% โอกาสที่จะขึ้นถึง 0.75% ในการประชุมครั้งใดครั้งหนึ่งที่เหลือของปีนี้เป็นไปได้สูงทีเดียวครับเพราะฉะนั้นก็จะเกิดสภาวะช็อกกับตลาดหุ้นตลาดทุนทั่วโลกเกิดแรงเทขายกระหน่ำดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 มีสิทธิ์ได้เห็นตกต่ำและหนักมากกว่านี้อาจจะถึงวันละกว่าพันจุดซะด้วยซ้ำไปนี่คือสิ่งที่ต้องจับตาสำหรับ 3-4 พฤษภาคม ต่อมาสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ให้ดูไปที่ 2 ประเทศ ซึ่งก็คือสวีเดนกับฟินแลนด์ หมายมั่นปั้นมือครับ และคงจะต้องตัดสินใจกันชัดเจนแล้วว่าจะเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม NATO ไหม นี่เป็นเหตุการณ์ที่ 3 ซึ่งจะเกิดขึ้นในสัปดาห์แรกของพฤษภาคม ถ้าเข้าจริงท่านผู้ชมครับ รัสเซียเคยพูดชัดเจนนะฮะว่าถ้าสมาชิกของประเทศที่อยู่ในยุโรปเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่ม NATO เมื่อไหร่ นั่นคือศัตรูใหม่ต่อเนื่องจากยูเครน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่า ถ้าสวีเดนกับฟินแลนด์ตัดสินใจจริง ความตึงเครียด ภาวะรุนแรง หรืออาจจะถึงขั้นเป็นสงครามมากขึ้นกว่าเดิม ก็จะขยายวงกว้างออกนอกยูเครนเข้าสู่พื้นที่ของกลุ่มยุโรปที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และนั่นก็จะไปเข้าไปถึงพื้นที่ของกลุ่ม NATO เพราะเหตุการณ์นี้ก็ต้องจับตาดูในสัปดาห์แรกครับว่านายกรัฐมนตรี2ประเทศนี้จะตัดสินใจเข้าหรือไม่เข้า ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเข้านะฮะแต่นาทีนี้ก็ต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวกันต่อไป สิ่งที่น่าสนใจต่อไปที่ผมอยากให้มองต่อคือเหตุการณ์ ของโรคระบาดโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอน สายพันธุ์ย่อย BA.4 กับ BA.5 ทำไมต้องกลับมามองเรื่องนี้ เพราะว่าตั้งแต่กลางเมษาจนถึงสิ้นเมษายนเนี่ย ประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งอยู่ในทวีปแอฟริกาเนี่ยต้องปวดหัวอีกรอบ เพราะมาเจอการเพิ่มขึ้นของการติดเชื้อรายวัน จากวันละ100กลายมาเป็นวันละ 6,000 และตรวจพบว่าเป็นสายพันธุ์ BA.4 กับ BA.5 ล่าสุดนั้นนักวิทยาศาสตร์ใน แอฟริกาใต้ยืนยันแล้วว่าความสามารถในการหลบหลีกเลี่ยงวัคซีน ดีเร็วและมีประสิทธิภาพอาจจะมากกว่าสายพันธุ์โอไมครอนดั้งเดิมอีก เพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็นแล้วนะครับ แสดงว่าโลกยังหนีไม่พ้นกับการกลับมาระบาดรอบใหม่ ซึ่งตรงนี้จะเหลือบทพิสูจน์อีก 2 ข้อ ก็คือว่าไอ้เจ้าสายพันธุ์ BA.4 กับ BA.5 เนี่ยจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลแรงกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมไหม หรือทำให้เกิดการเสียชีวิตมากกว่าสายพันธุ์โอไมครอนดั้งเดิมหรือเปล่า ถ้า 2 ข้อนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นโลกยังหนีไม่พ้น และอาจจะได้เจอการระบาดรอบใหม่อย่างรุนแรงทีเดียวกับสายพันธุ์ BA.4 และ BA.5 เหตุการณ์ต่อไปที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุด และเป็นเหตุการณ์ที่ 6 ก็คือ การปิดล็อกดาวน์ในจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ท่านผู้ชมครับ นครเซี่ยงไฮ้จะเป็นศูนย์กลางทางการเงินของจีนและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดนั้นถูกล็อกดาวน์มาถึง 1 เดือนเต็มๆแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าในพฤษภาคมนี้รัฐบาลจีนไม่สามารถปิดเกมควบคุม เรื่องการระบาดของโควิด-19 ตามนโยบายไม่อยู่ร่วมกับโควิด-19 หรือโควิดเป็นศูนย์แล้วก็ งานนี้เศรษฐกิจจีนจะยืดเยื้อจะถูกปิดล็อกพื้นที่และจำนวนเมืองมณฑลจะขยายถูกปิดล็อกมากยิ่งขึ้น นี่ขนาดปิดล็อกเซี่ยงไฮ้เมืองที่ใหญ่ที่สุดไปแล้ว แล้วก็มีการปิดล็อกพื้นที่บางส่วนของกรุงปักกิ่งเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จะเป็นเหตุการณ์สำคัญและรุนแรงทีเดียวครับ ในเดือนพฤษภาคมกับเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก หวังว่าคงจะไม่เกิดขึ้นพร้อมกันหมด หรือถ้าเกิดขึ้นก็ต้องเตรียมตัวนะครับ เรายังไม่พ้นสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่สำหรับในปีเสือ เหมือนอย่างที่เราเคยคาดว่ามันควรจะดีขึ้นได้แล้วครับ